Hey guys, today we're gonna be making some refreshing watermelon pizza. If you've never had one before, you're missing out big time.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาอีกแล้วนะคะ ในอีกหนึ่งเมนูดับร้อนนะคะ เมนูนี้เรียกว่าพิซซ่าแตงโมค่ะ เป็นอะไรที่ไม่ได้ยากต่อการทำเลยนะคะ ไม่มีอะไรที่ต้องใช้เตาใช้อะไรวุ่นวายนะคะ ง่ายสุดๆนะคะ มีประโยชน์มากๆ และเด็กๆก็ชอบมากเลยค่ะ
Let's go over the ingredients.
ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าค่ะ
Watermelon.
ส่วนผสมแรกและส่วนผสมหลักเลยนะคะ ก็คือแตงโมค่ะ
For the topping, you could use your favorite fruits. For today, we're using some peaches, strawberries, blueberries, raspberries, kiwi, and some coconut flakes, which are supposed to resemble shredded cheese, but you could use whatever you want.
ต่อมานะคะสำหรับท็อปปิ้งนะคะลินเลือกใส่ผลไม้ที่หลากสีกันนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะลินก็จะมีสตรอเบอรี่กีวีพีชมีบลูเบอรี่ราสเบอรี่และ coconut flake ค่ะ coconut flake ก็คือมะพร้าวขูดฝอยนะคะ เพื่อจะได้แทนชีสนะคะ เพื่อนๆสามารถใส่อะไรก็ได้นะคะ ตามใจชอบไม่ว่าจะเป็นขนมเป็นช็อกโกแลตชนิดอื่นนะคะ หรือว่าจะเป็นผลไม้อะไรก็ได้นะคะ ที่สามารถหาได้ง่ายได้ทั้งนั้นเลยค่ะ
To make the fruit stick to the watermelon, you're gonna need either some condensed milk, chocolate syrup, or honey. You know, just pick whichever one you like or have in your fridge.
สำหรับซอสนะคะ จะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่รินแนะนำให้ใส่นะคะ เพราะว่าเขาจะมีความเหนียวอยู่ในตัวนะคะ เวลาเราแปะผลไม้ลงไปนะคะ จะทำให้ติดแตงโมได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตนมข้น น้ำผึ้งนะคะ สตรอเบอรี่ซอสได้ทั้งนั้นเหมือนกันค่ะ
Cut your watermelon into slices that are one to one and a half inches thick.
เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกนะคะ สำหรับแตงโมให้ผ่าครึ่งนะคะ แล้วผ่าแตงโมของเราในแนวขวางให้เป็นแว่นๆนะคะ แว่นเนี่ยไม่ควรจะหนาเกินสองนิ้วนะคะ ประมาณนิ้วหนึ่งหรือนิ้วครึ่งนะคะ เป็นกำลังสวยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ตัดเสร็จแล้วเรียบร้อยให้ตัดเป็นสไลซ์นะคะ ให้เท่าๆกันค่ะ
Put some honey onto the watermelon.
หลังจากที่ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลินชอบโรยด้วยน้ำผึ้งนะคะ แล้วทาบน เอ่อ ผิวของแตงโมนะคะ ทาให้เท่ากันเหมือนกันค่ะ
And now this is a time for you to be creative with the topping. We like to put coconut flakes first because they look like cheese, but you know, you could do whatever you want. This is your own pizza after all.
หลังจากนั้นเรียบร้อยนะคะ ก็โรยด้วยมะพร้าวขูดฝอยนะคะ หรือว่าอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆตามชอบเลยนะคะ เพราะว่าที่ลินโรยมะพร้าวขูดฝอยเนี่ยจะได้คล้ายๆชีสนะคะ สีขาวๆก็ ตอนนี้นะคะก็ให้จินตนาการของเราพาไปนะคะ ทำตามใจชอบได้เลยค่ะ
To make it refreshing to eat, we suggested you put your pizza in the fridge for a few hours.
หลังจากที่ตกแต่งเสร็จแล้วนะคะ เป็นอันว่าเสร็จค่ะ สามารถนำไปใส่ตู้เย็นให้เย็นจัดนะคะ เพื่อเวลาเสิร์ฟเวลาอากาศร้อนๆนะคะ จะเป็นอะไรที่ทานแล้วจะชื่นใจมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะง่ายมากๆเลยนะคะ เด็กๆก็สามารถมีส่วนร่วมกับเมนูนี้ได้นะคะ เพราะว่าไม่ได้มีอะไรที่ทำยากเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใช้เตาไฟด้วยนะคะ เป็นอะไรที่ง่ายสุดๆค่ะ
Be sure to share a photo of what you made with us on Facebook, Instagram, or Twitter with the hashtag RinsCookbook. Thanks for watching.
ลินหวังว่าเพื่อนๆคงชอบวิดีโอนี้ของลินนะคะ ช่วยกันกดไลค์ กด subscribe เจอกันได้ใน Facebook Instagram Twitter และ Google Plus นะคะ และอย่าลืมส่งรูปอาหารสวยๆนะคะ ทำตามสูตรลินนะคะ มาได้ทุกระบบนะคะ และอย่าลืมใส่ hashtag ที่ RinsCookbook ค่ะ แล้วถ้าต้องการสูตรเป็นภาษาไทยนะคะ สามารถติดตามบล็อกลินได้นะคะ ที่ rins cookbook dot blogspot dot com ค่ะ แล้ววันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ So I hope you guys like this video. Please like, subscribe, follow me on my Facebook, Instagram, Twitter, and Google Plus, and stay tuned for new videos every week. And until next time, guys, bye!